เสร็จแล้วนะครับก็มาส่งงานกับ Mu-X ตัวล่าสุดนะครับผมติดตั้งชุดพุชสตาร์ทตรงรุ่นนะครับผมแล้วก็เพิ่มมือเปิด1ตัวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรา test ในตัวของแอปมือถือให้ดูด้วยครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้ามีใส่ฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วนะครับก็สามารถลิงก์เข้ามาใช้งานที่รีโมทตัวนี้ได้เลยนะครับหรือจะผ่านแอปก็ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมลองผ่านแอปให้ดูนะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ นี่ครับเปิดฝาท้ายผ่านแอปมือถือนะครับก็ตำแหน่งก็จะเป็นเปิดฝาท้ายเลยนะครับ เปิดนะครับปิด แล้วก็สตาร์ทผ่านรีโมทหรือสตาร์ทผ่านแอปได้นะครับ สตาร์ท ตัวนี้เป็นแอป GPS นะครับผมสตาร์ทกดตรงนี้นะครับ นี่ครับ สตาร์ทแล้วก็เป็นสีแดงครับถ้าเราปิดประตู ปิดประตูนะครับ แอปก็จะปิดประตูนะครับแอปจะช้ากว่าตัวรถนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นระบบออนไลน์นะครับมันจะส่งสัญญาณมาจากจานดาวเทียมนะครับ เป็นระบบ GPS นะครับ ดับเครื่องนะครับหรือจะล็อกรถ รุ่นนี้เปิด ขอโทษนะครับ ติดเครื่องอยู่ก็สามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับผ่านรีโมทหรือว่าผ่านตัวแอปก็ได้ครับ รถติดเครื่องแล้วนะครับสมมติว่าเราจะเปิดฝาท้ายผ่านรีโมทนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นเดิมๆผมไม่แน่ใจว่าเปิดได้ไหมไม่น่าเปิดได้นะครับถ้ารถติดเครื่องแล้วนะครับ ปิด ผ่านรีโมทนะครับ ผ่านแอปก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ได้ทั้ง2ตัวนะครับ ดับเครื่องครับผ่านรีโมทก็ได้หรือว่าผ่านปุ่มสตาร์ทนะครับปุ่มสตาร์ทก็จะเป็นแบบยาวเข้ารูปสวยงามแบบนี้นะครับไม่ใช่เป็นแบบบางแล้วก็มาแปะยัดเข้าไปนะครับตัวนี้ของเราเป็นแบบยาวเลยนะครับผม ดับเครื่องผ่านรีโมทก็ได้ครับ หรือจะผ่านปุ่มก็ได้นะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับสามารถสตาร์ทได้2แบบก็คือแบบเหยียบเบรกหรือไม่เหยียบเบรกถ้า แบบเหยียบเบรกครับแล้วก็เหยียบเบรกแล้วกด1ทีนะครับ นี่นะครับแบบเหยียบเบรก หรือถ้าเราไม่เหยียบเบรกนะครับ ดับเครื่องก็เหมือนกันครับเหยียบเบรกแล้วดับก็ได้หรือไม่เหยียบเบรกก็ได้นะครับสมมติว่าเราเหยียบเบรกแล้วกดดับนะครับนี่แล้วก็หลายคนถามว่าแล้วถ้าเราไม่อยากสตาร์ทเครื่องรถอยากเปิดแค่วิทยุได้ไหมได้นะครับผม กดแค่1ทีครับก็จะเป็นไฟวิทยุติดนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องรถนะครับ นี่ กด1ทีก็จะเป็นไฟหน้าปัดเหมือนเป็นไฟ on ครับถ้าเราไม่สตาร์ทเรากด1ทีก็คือดับ นี่แค่นี้เลยครับ แล้วก็ มาเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันตัวมือเปิดกันบ้างครับ ปิดแอปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมือเปิดของแท้ศูนย์เลยนะครับผมสามารถกดล็อกรถนะครับผ่านตัวนี้ได้นะครับเป็นล็อกรถนะครับ เมื่อมีรีโมทอยู่ใกล้รถนะครับถึงจะกดล็อกได้นะครับแล้วกดปลดล็อกนะครับ นี่นะครับ หรือจะกดผ่านตัวรีโมทนี้ก็ได้นะครับกดล็อกรถนะครับ กดล็อกนะครับ นะครับแล้วก็รุ่นนี้ความสามารถนะครับเปิดประตูอยู่ของเราก็สามารถสตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับผม ฟังก์ชันการใช้งานตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ ดับเครื่องนะครับผ่านรีโมท เดี๋ยวลองระยะไกลให้ดูนะครับ กดล็อก นะครับ อันนี้เป็น Mu-X นะครับ สตาร์ทนะครับ สตาร์ทแล้วนะครับรถก็ยังล็อกอยู่นะครับผมนอกจากเราจะเดินไปกดปลดล็อกหรือว่า เดินไปปลดที่มือเปิดนะครับผมวางรีโมทไว้นี่นะครับ รถยังล็อกอยู่นะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับผ่านรีโมท รถติดเครื่องแล้วนะครับ ก็ยังเปิดได้นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าลูกค้าใส่มาแล้วนะครับก็มา ต่อลิงก์เข้ากับตัวรีโมทของเราได้เลย แล้วก็ดับเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่ขึ้นรถเราก็ดับเครื่อง แล้วก็ล็อกรถ แล้วก็กดล็อก โอเคครับส่งงานครับผมกับ Mu-X นะครับ